สวัสดีครับ พบกับรายการคนค้นดวงฮวงจุ้ยกับเสียงเพลง Talk and Music โดยผมแจ็คลีจะนำเกร็ดความรู้เรื่องฮวงจุ้ยแบบง่ายๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้เราจะมาคุยต่อจากคราวที่แล้วในเรื่องของแนวคิดในการเลือกทำเลการสร้างที่พักที่อยู่อาศัยหรือออฟฟิศนะครับ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของลักษณะของพื้นที่นะครับ ว่าพื้นที่บ้านเนี่ยมันส่งผลยังไงนะครับ เราจะมาคุยในเรื่องของพื้นที่ด้านหน้าก่อน เขาบอกว่าถ้าด้านหน้าบ้านกว้าง ด้านหลังบ้านแคบ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะ เหมือนกับกรวยข้างหน้าปากกว้างขึ้นมาข้างหลังแคบ เขาบอกว่าผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยจะเก็บทรัพย์สินเงินทองไว้ไม่อยู่เนาะ แต่ถ้าหากว่าด้านหน้าบ้านนะแคบ ด้านหลังบ้านกว้างนะก็จะร่ำรวยเหมือนกับถุงเงินนะเห็นไหมครับ ลักษณะ เหตุผลทางสังคมศาสตร์ครับเขาบอกอย่างนี้ครับ ในสมัยก่อนของประเทศจีนนะครับ การรุกรานปล้นฆ่ายังมีอยู่ทั่วไป ดังนั้นเนี่ยจึงต้องสร้างบ้านให้รั้วสูงๆแล้วก็ทึบ แล้วก็มีทางเข้าออกแคบๆนะครับ เพื่อป้องกันโจรแล้วก็ศัตรูที่จะบุกรุกเข้ามา แต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาได้พบว่าการที่สังคมมีการพัฒนาจนมีกฎหมายที่จะเอาผิดพวกโจรขโมยเนี่ยทำให้การจี้ปล้นลดลง ดังนั้นนะครับเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ในสมัยก่อนนะการสร้างบ้านเรือนยังสร้างได้ไม่สูงนักนะครับ เมื่อเกิดกระแสลมพัดเข้ามาทางด้านหน้ากว้างเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูกกระแสลมทำลายบ้านหรือว่าอาคารได้ง่าย ๆ บ้านที่มีด้านหน้าแคบนะครับ แล้วก็ด้านหลังกว้างเนี่ยเป็นบ้านที่มีทรัพย์สินมาก ก็อาจจะไม่แน่เสมอไปแล้วนะครับ ร้านค้าสถานที่ทำธุรกิจ ควรจะมีด้านหน้ากว้างเพื่อเป็นที่สังเกตได้ง่าย และง่ายแก่การที่ลูกค้าจะเข้ามาใช้บริการ ในปัจจุบันนี้ที่ดินจัดสรรเพื่อการสร้างบ้านเนี่ยมักจะถูกแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมหน้ากว้างเท่ากัน จึงไม่ค่อยมีผลต่อรูปลักษณะพื้นที่มากนักนะครับ แต่สำหรับการทำธุรกิจแล้วเนี่ยต้องเลือกทำเลที่ดีนะ มีขนาดที่ดินที่ด้านหน้ากว้างเพื่อความสะดวกในการต้อนรับลูกค้า อันนี้ก็เป็นความเหมาะสมในการสร้างที่พักที่อยู่อาศัยหรือว่าออฟฟิศก็เลือกกันเอานะครับ โชคดีมีเงินใช้ ปลอดโรค ปลอดภัยครับ